เปิดพัดลมมั้งเนี่ยเปิดพัดลมเนาะ เปิดพัดลมบ่ หนาวป่ะเนี่ย
ยังห่อนอยู่เอาเลย
ไอ้พ่อที่ได้ข้างเรากันเลย
เอาหัวหน้าแก๊ง
โอ้แล้วเมื่อไอ้น้อยเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วมันได้หันเป็นผู้น้อยอยู่ดีมาแต่เป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว มาเมื่อทุกคน
หัวหน้าแก๊งเข้าไปทั้งหนาตัวหัวหน้าแก๊ง
ตอดเข้าไปครับตอดเข้าไปนี่บ่ถึงโอ้คนนี้
เอาสิไทยวิดีโอนะ
คุณนี่คุณนี่คุณไทยอยู่คุณน่ะ
ฮะโอ้
โอ้คุณไทยอยู่
ถวายหลวงตา
คนสิลงยูทูบคุณเนี่ยเนี่ย
พ่อ ให้ให้น้ำในเด้อ หลวงตาว่ามาอันใด
เรื่องในงานอย่างไร
มาเนี่ย
ใกล้ฮอดปีใหม่อะค่ะหลวงตาลูกหลานกับประกาศขอพรสวัสดีปีใหม่ก้อนล่วงหนาตัวค่ะในเหลืออีกว่ากี่มือนี่
เพิ่นมาถวายอย่างเราก็สิเมื่อว่าซั่น
เบิ่งดูแน่ผู้นั่นข้าน้อยเปิดกระเป๋าหดซิไม่พร้อม
ติดไว้
ค่ะหลวงตาเจ้าค่ะเมื่อนี้นะคะพวกลูกนะคะประชุมกันอยู่โรงเรียน ว่าฮอดไก่ฮอดมืองานกีฬาแล้วเลยมากราบหลวงตาว่ารายการชี้แจงให้ฟังว่า ปีกายนี่หลวงตา ให้ อ่าสักหมื่นแปดพันเจ้าค่ะ ค่ะหลวงตาก็สนับสนุนไปพวกลูกก็ไปหาเติมใส่อีกบัดนี้
ครับ
ค่ะ
กดให้มันแสบนะ
วันนี้ลูกหลานกันมากราบหลวงตาว่าเอาเงิน โอ้ยเตรียม
เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไปแล้วค่ะ โอ้ยจะแม่น
เงินตัวแรกแค่สองหมื่น
ว้าว โอ้ยจะเป็นเราใส่ใจเนาะ
ว่ามันสิมาถวายแผ่นละเมื่อไหม
เนี่ยซองไงน่ะ
ข้านาสมาสองกับเศร้าเด้อบ่ครบได้ลูกวัดน่ะนะ
ตาเราเอง ตา หลวงตาเจ้าคะลูกหลานนะคะกราบ ขอบพระคุณทุกสิ่งอย่างที่หลวงตามีเมตตาเจ้าค่ะ มาเพิ่มบารมีสิล่ะ อย่า อย่ามาเว้าดักเด้อใช่หลังเว้าดัก ลงคนแน่
บัตรให้เราก็สิให้ซอยงานพอดีล่ะ
โอ้ยจะค่ะลูกหลานน้องอยากรับ ค่ะ เอาเขาแม่ทับปูไปทำแม่บ่ได้เด้อค่ะค่ะ ค่ะ โอ้โอ้นั่งดีๆเยอะสั่น ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สาธุ ลูกสิเขียนป้ายใหญ่ๆขึ้นให้นะคะ
เอาเลยขาเก็บไว้
เอาได้ก็เฮ็ดซอยนี่แหละเพิ่นเฮ็ดได้นั่นน่ะ
คนละคนแล้วงาน
แมงมุม
เด็กกีฬาสีแล้วให้เพิ่นมาซอย
ค่ะ
กรรมการประธานนะครับเพิ่นละที่ละบ้าน อย่ามากกีฬาเลยไปหารปีนี้
แล้ว
งานใหญ่ในปีนี้
สาธุ
งานใหญ่บ่ค่ะอาจารย์
งานนี้คนเจจีมาหลาย
แน่นอนเว้ย
ยังมากถ้าไปเจอ
สาธุ โอ้ยหลวงตาก็ใจดีใช่
อันนี้เรียกว่าคณะค่ะหลวงตาเจ้าค่ะ
มามามาเป็นคณะ
สิหลายมือเนาะนี่
วาลิวัง
เอาละ
ปริปุเรนติสากลังเอวะเมวิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตมังคิปะเมวะสมิสตุสเปปเรนตุสังกัปปัง จันโทปรสุยธามนิโชตระสุยธา สัพพิติโยอิวัจจันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะพิวาธนสีลิสนิจังวุตาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เอ้าอ้าว
เอาสามสิบได้ดูกันได้หลายดอก
เท่าสามสิบเปิด
นี่ละเขามาหลัง
ทำแต่นี่แหละ
ครับแล้ว
ต้มเศษบ่
เสร็จหมดแล้ว
โอ้ยวันนี้
ตาอยู่ใส่ค่ะหลวงตา